กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะ คนเรามีชีวิตอยู่เพื่อเดินก้าวต่อไปข้างหน้าค่ะ ในเมื่อเรายังคงมีลมหายใจ นั่นหมายความว่าชีวิตของเรายังคงมีความหวังค่ะ และเมื่อเรามีความหวังค่ะ เราต้องรู้จักลงมือทำจึงจะประสบผลสำเร็จค่ะ ช่วงนี้นะคะไปรับชม The Hero คนเก่งของเรากันต่อเลยค่ะ
คือท่านเคยมีประสบการณ์ขึ้นรถเมล์แบบทุลักทุเลไหมครับ นี่ผมทุลักทุเลนะมีอยู่วันหนึ่งนะครับจะขึ้นรถเมล์แว่นหล่นนะ มันไม่หล่นเฉยๆฮะมันหล่นแล้วรถเมล์หวังดีวิ่งรึด ทับแว่นนะแว่นนั้น แว่นสายตาผมนี่สั้นประมาณ1,000ฮะ เอียง400คือถ้าเกิดว่าไม่มีแว่นนี่เดินเป็นเป็ดแล้วนะครับ <laughs> เดินวนเลยครับคือความเป็นจริงครับคือมองไม่เห็นอะไรเลยแหละถ้าถอดแว่นนะ แล้วแว่นมันคือวันนั้นต้องไปขยายงานจากบางบอนต้องไปอ่อนนุช แล้วคนที่ไปด้วยภรรยาคือไปไม่ถูก ขึ้นรถเมล์ไม่เป็น ผมขึ้นรถเมล์เป็นไปถูกแต่แว่นแตก แล้วคิดดูยืนกันข้างป้ายรถเมล์คนนึงต้องกลับรถเมล์มาแล้วสายอะไรถามเหมือนคนตาบอดสาย เขาก็ต้องคอยบอกสายถ้าวิ่งไม่ทันมันก็เลยฮะ แล้วก็คิดดูในภรรยาก็วิ่งนำขึ้นรถเมล์แล้วก็จูงแขนภรรยาเหมือนไหมเหมือนเลยผิดเลย ทุลักทุเลขนาดแต่เขาทำนะคือไปจนถึงอ่อนนุชนะแล้วก็นั่งขยายงานขัดหน้านวดหน้าทำกันจนเย็นแล้วก็พากันกลับแต่ตอนทำเนี่ยแหมทำเหมือนมองตาเห็นฮะมองหน้าใครไม่รู้เรื่องเลยครับ ชีวิตนะชีวิตนะท่านนะ เข้าใจชีวิตไหมฮะ คืออุ้ยมันก็ไม่ต้องเครียดหรอกคิดอยู่อย่างเดียวครับว่า 60,000 ต้องได้ปีหนึ่งต้องได้ปีหนึ่งต้องได้ก็เลยได้มา12หน ถูกไหมครับนี่กำลังจะรับผลที่13เอาไปทำอะไรบ้าง60,000ใช้หนี้บ้างซื้อบ้านเก็บซื้อบ้าน รถคันแรกที่ได้มาก็เป็น 60,000 ก้อนแรกแล้วก็ได้รถคันนี้มา ก็วิ่งขยายงานปูเลงปูเลงกันไป นะครับพอเริ่มมีรถก็เริ่มมีปากมีเสียงอีตอนเหนื่อยไม่ค่อยมีปากมีเสียงแต่พอมีรถเริ่มมีปากมีเสียงนะฮะเดี๋ยวแล้วก็นี่คันที่2คันนี้ก็คันที่3ตอนนี้เปลี่ยนป้ายเรียบร้อยไปแล้ว ก็กล่าวว่าจะใช้รถก็ใช้รถทีละคันครับผมไม่ชอบมีรถหลายๆคันเพราะว่าผมขับคนเดียว เขาขับไม่เป็นอ่ะแล้วจะมีไปทำไมหลายๆคันมึนตายเนาะถูกไหมก็ขับคิดว่าขับไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยเก่าก็เปลี่ยนเก่าก็เปลี่ยนเก่าก็เปลี่ยนเพราะเราไม่ได้เก่งเรื่องรถนะเราก็เลยคิดว่าเราเปลี่ยนดีกว่าอาศัยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเที่ยวหน้าก็คงจะใหญ่กว่านี้คิดว่าคงจะเป็นเบนซ์แล้วล่ะเที่ยวหน้าของบริษัทคงดาวให้ ใช่ไหมใช่ไหมนะฮะได้ลงหนังสือพิมพ์ของเขานะไม่ได้ลงไทยรัฐนะครับแล้วก็ลงหนังสือพิมพ์นะฮะได้ลงหนังสือพิมพ์เส้นทางนักขายนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะชัชวัชร์ ทวยหาญศักดิ์ทวีวรินทร์พรสุจริตจันทร์ไม่มีคำว่าล้มเหลวเมื่อใจพร้อมจะสู้นี่ฮะคุณวรินทร์พรก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยปรบมือดังๆนะ ไม่ต้องห่วงครับคือผมเป็นคนที่ทำงานอย่างเดียวผมถือตังค์ไม่เป็น ทุกอย่างนี่บริหารภรรยาเป็นคนบริหารจัดการเรื่องเงินเรื่องทองทุกอย่างเสร็จสับเรียบร้อยสบายไหมคุณผู้ชายสบายไหม สบายนะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวนี้นับตังค์ไม่เป็นนะฮะจะทอนอะไรเท่าไหร่แล้วเขาจัดการหมดนะครับเนี่ยคือเขาช่วยกันดูแลกันอย่างเงี้ยครับชีวิตลูกไม่มีนะฮะก็มีความสุขแล้วเขาบอกว่าคนไม่มีลูกคือมีแรงบันดาลใจแบบไหนจะทำกิฟฟารีน คือผมไม่เครียดหรอกเพราะว่าถ้าไม่มีลูกขึ้นมาเนี่ย พอรวยขึ้นเดี๋ยวก็มีเองอ่ะลูกก็อยากจะมา จริงปะ ท่านคิดว่าจะมีคนดูแลไหมครับ มีเขามีสตังค์เอาไว้จ้างลูกเลี้ยงก็ได้ ใช่ไหมครับงานนักธุรกิจยอดเยี่ยมมาเข้ามา5ปีนี่แล้วนะครับเป็นผู้ที่มีรายได้ตอนนี้นับรวมๆนะฮะเกาคร่าวๆแล้วก็เกิน10ล้านแล้วครับจากกิฟฟารีนรายได้รวมๆฮะ เฉลี่ยแล้ว ช่องเป็นรายได้ก็5หลักแก่ๆคนไม่ได้แก่นะฮะรายได้มันแก่ๆนะตอนนี้ก็คือหลัก6หลักแล้วคิดว่าพอเป็น Diamond หรือถ้าเป็น Grand Paradise ก็น่าจะเป็นสักตัวเลข6หลักขอเป็น Diamond ก็ไม่ขอมากเดือนละ7หลักก็พอกินพอใช้2คนไม่เครียด ตอนนี้หนี้หมดแล้ว สบายใจครับคือไอ้วันที่ปลดหนี้ได้หมดเนี่ยพ้นวันที่ผมมีความสุขที่สุดในชีวิตนะเหมือนได้เกิดใหม่อะท่านว่าไหม คือมันหมดปั๊บนี่โอ้โหมันโล่งเลยครับชีวิตมีความสุขมากๆนะครับเนี่ยฮะท่านดูฮะจากสภาพแบบนี้มาเป็นอย่างเงี้ย ใช้เวลาเปลี่ยนแปลงแค่ไม่เกิน5ปีนะครับ3ปีก็เปลี่ยนแล้วครับชีวิตก็เปลี่ยนแปลงได้เห็นไหมครับเชื่อไหมครับว่าคนเราเปลี่ยนแปลงได้ เชื่อไหมครับว่าคนเราประสบความสำเร็จได้ เชื่อไหมครับว่าพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ได้ มันอยู่ที่ความเชื่อก่อนไม่ใช่อยู่ที่ผลของความเชื่อถูกไหมถ้าท่านเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนเดี๋ยวนี้แล้วก็พรุ่งนี้จะดีขึ้นทันทีครับนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่เชิญผมทำธุรกิจ สมัยก่อนก็เนี่ยฮะขายของชำจดหวยบ้างอะไรบ้างก็เอา เดี๋ยวนี้ก็เลิกหมดแล้วนะครับเป็น Exclusive Paradise ครับขอเสียงปรบมือให้คุณทิพย์รัตน์และคุณสิทธิพรทองเก่าลายกนกครับ เห็นไหม โฉมหน้าตัวจริงใช่ไหมทุกอย่างมันสามารถที่จะเลือกได้ครับเพราะชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไหมครับ เปลี่ยนแปลงท่านต้องเชื่อความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวท่านก่อนอย่าไปสนใจว่าใครจะเปลี่ยนอย่างไรใครดีขึ้นนั่นเป็นเรื่องที่เขาเชื่อแล้วจริงไหม แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเราต้องเชื่อว่าเราเปลี่ยนได้ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับจึงจะประสบความสำเร็จได้ข้อสำคัญคือตระกูลสุจิรจันทร์ของภรรยามาทำกิฟฟารินกันทั้งตระกูล พี่น้องเขาหมด5คนเนี่ยเห็นไหมใครสวยกว่ากัน ไปถามกันเอาเองนะครับเดี๋ยวเครียด ตอนนี้ก็ห้ามถามกันนะครับจะทำกันหมดเลยครับขอเสียงปรบมือให้พี่น้องตระกูลสุจิรจันทร์ของผมหน่อยนะครับ เรามีแนวคิดเรามีวิธีการในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรามีคอร์สเรามีหลักสูตรนะครับหลักสูตรที่จะดูแลทั้งทีมงานทั้งตัวเรานะครับนี่คือหลักสูตรแซบคอร์สจัดที่ท่าพระนะครับแล้วก็ที่ฉะเชิงเทราคอร์สปลุกพลังชีวิตเราก็จะมีกัน2เดือนครั้งที่สวนเพชรรีสอร์ทนะครับอ้าวขอดูโฉมหน้าทีมงานแซบคอร์สแล้วปลุกพลังชีวิตหน่อยโชว์ตัวลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนปรบมือดังๆครับ นะฮะแล้วก็ทำงานด้วยกันนะประสบความสำเร็จไปด้วยกันเป็นทีมงานเดียวกันแล้วก็มีความสุขมากกลัวไหมครับที่จะประสบความสำเร็จ ถ้ามีรางวัลขึ้นมาบนเวทีนี้ท่านกล้าวิ่งมารับไหม ทั้งที่เราก็ไม่ได้เป็นคนทำแล้วก็จับชื่อมาได้แล้วบอกได้รางวัลมาไหม แสดงว่าท่านกล้ารับรางวัลแต่ถามว่าคนเราไม่เคยกลัวความสำเร็จและอยากไปถึงมันอยู่เสมอแต่เรามักจะกลัวสิ่งที่ไม่เคยเจอระหว่างทางใช่ไหม ไอ้ความที่เราไม่เคยเจอความสำเร็จเนี่ยไอ้ระหว่างทางเจออะไรเรามักจะกลัวมันไปก่อนใช่ไหมครับ ใครก็เชื่อว่าผีมีจริงใครเชื่อมั่ง ก็ไม่รู้อ่ะท่านก็เชื่อได้ผมก็เชื่อถูกไหมครับแต่ท่านเคยเจอไหมล่ะ อยากเจอไหม <laughs> เห็นไหมบอกอยากประสบความสำเร็จต้องหาหนทางแล้วต้องไปในทางที่เขาเดินกันถูกไหมครับก็อย่าไปกลัวสิครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นถ้ามันเกิดขึ้นแล้วคนอื่นรับได้คนอื่นผ่านได้เราก็ต้องผ่านได้ใช่ไหม ใช่ไหมเพราะนั้นไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมากลัวลองเดินดูก่อนนะหนทางเนี่ย ได้ไหมครับ มันจะเจอคนปฏิเสธก็สักกี่ร้อยคน ช่างมันเถอะ อยากปฏิเสธเสร็จไปเรามีหน้าที่ชวน เขามีหน้าที่ปฏิเสธเขาทำหน้าที่เขาดีแล้วเราคุณทำหน้าที่คุณดีหรือยัง เข้าใจยัง เขาทำหน้าที่เขาดีแสดงว่าจะชนะเราแต่ถ้าเกิดเราทำหน้าที่เราดีเราก็ชนะเขาได้จริงไหมครับมันนั้นชวนต่อไปทำต่อไปอย่าหยุด เนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราชนะได้ทุกคนครับและชนะได้เท่าๆกันด้วยธุรกิจนี้มันวินวินนะมันตอบโจทย์ความสำเร็จได้วันนี้ผมมีวันนี้ได้แล้วผมก็จะมีความสำเร็จที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วผมก็อยากจะมาเล่าให้ฟังเงี้ยสัก 2-3 ปีหน 2-3 ปีหนเงี้ย ว่าผมไปถึงไหนแล้วเรามาแข่งกันดีไหมครับ วันหนึ่งผมก็ต้องเจอท่านเจอหลายๆคนขึ้นมาเป็น Exclusive ขึ้นมาเป็น Grand Paradise ดีไหมครับ ก็ต้องมาเวทีแห่งนี้มันต้องมีคนขึ้นมาเยอะๆนะมันถึงจะคึกคักเวลาประชุมคึกคักไม่ถามจริง คักคักคึกคึกเห็นไหม ประชุมเนี่ยมันเป็นเรื่องอยู่อย่างนึงนะคือฟังหลายๆคนฟังหลายๆความคิดผมคิดอย่างนี้ฮะทุกความคิดสร้างบรรยากาศให้เราประสบความสำเร็จได้เหมือนกันแต่เราต้องมั่นใจและต้องมาเรียนรู้ได้ไหมครับ อย่าปล่อยให้ที่ประชุมมันว่างที่ประชุมว่างเมื่อไหร่ความชัยชนะเป็นของคนอื่นทันที เราประสบความสำเร็จได้เพราะสุภาพสตรีท่านนี้ครับเพราะถ้าไม่มีสุภาพสตรีท่านนี้ไม่มีคณะผู้บริหารไม่มีคนเสียสละคิดแผนดีๆคิดธุรกิจดีๆและสร้างโอกาสเงินทองทุกบาททุกสตางค์ของคุณหมอตอนเริ่มต้นมาอยู่ที่กิฟฟารีนเพื่ออะไรก็เพื่อสร้างธุรกิจดีๆให้คนไทยและพวกเราหลายๆแสนครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นปรบมือให้คุณหมอดังๆ ฝากไว้สุดท้ายลาจากกันด้วยความรู้สึกประทับใจว่าผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งไอ้ที่พูดได้ทุกวันนี้ก็เพราะจากการที่เราทำสม่ำเสมอแล้วฝึกอย่างไม่มีคำว่ากลัว ฆ่าความกลัวทิ้งไปซะ แล้วเอาชนะด้วยความดีขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ ความหวังเป็นเสมือนแสงสว่างนำพาให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ และมีความกระตือรือร้น เพื่อทำสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจให้เป็นจริงในที่สุดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ The Hero ของเราหมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการได้เป็นประจำทุกวันทาง Giffarine Channel แห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ